รสชาติมันเหมือนไข่ทอดน่ะ
อันไหน ไหนลองมารีวิว
เนี่ย
มารีวิว มันเป็นยังไง
มันคือไข่ตุ๋นแต่ว่าน้องรู้สึกเหมือนรสชาติไข่ทอด
ไข่ตุ๋นลูก
ไข่ทอด
ไข่ทอดมันมีน้ำมันด้วยคือน้องเอวากินข้าวเยอะมากกว่านี้กินข้าวไป หมดไปประมาณครึ่งทัพพีแล้วนี่ใส่อีกหนึ่งทัพพีสวดๆเลย โอ้ไม่ได้กินข้าวไม่เต้นค่ะลูก <laughs> คือวันนี้พ่อทำไข่ตุ๋นให้น้องเอวานะครับ เมื่อเช้าน้องเอวากินกับ มีอะไรบ้างมีลูกชิ้น แล้วก็มีไข่มี
วุ้นเส้น
กล้วย มีกล้วย แล้วก็กินนมมีหนึ่งกล่องเนี่ยตอนเที่ยง น้องเอวา กินข้าวไข่ตุ๋น ใส่ไส้กรอก ฝีมือคุณพ่อ
โอเล่
โอ้ แล้วเป็นไงน้องเอวาเต็ม10ให้กี่คะแนนลูก
หนึ่ง ถ้าให้หนึ่งคือชนะเลย
โอ้ไทยหนึ่งคือชนะเลยเย้
ถ้าได้สองคือแพ้นิดเดียว
โอเคโอเคนี่
เอ้ยแพ้เยอะสองกลางสองถ้าได้หนึ่งชนะมาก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 ถึง1,000เลย
อ๋อ โอ้ สุดยอดจริงๆครับ
ข้าวติด
ข้าวติดเอาไว้นี่ก่อน ใส่ไว้ในนี้ โอเคงั้น
พ่อขอกินแก
ใส่คนละอันกัน กินให้หมดเลยอันนี้พ่อให้ใหม่ โอเคกินให้หมดนะคะ